จดหมายเหตุกรุงศรี ถ้ำนาคาวังพญานาค คือหนึ่งในอันซีนสายหมู่ของวัดแก่งคอย สระบุรี ที่เรามาเที่ยวชมในวันนี้ครับ โดยตกแต่งจำลองถ้ำใต้บาดาล ซึ่งเป็นที่อยู่ของพญานาค อย่างงดงามตระการตา ด้วยแสงไฟหลากสี ให้บรรยากาศลึกลับเหมือนอยู่ใต้น้ำ แต่แฝงด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจะมองด้วยตาเปล่า หรือถ่ายรูปออกมา ก็สวยงามอลังการมากครับ เหนือถ้ำด้านนอกยังประดิษฐานพระธาตุอินแขวนจำลองให้กราบไหว้สักการะอีกด้วย ทั้งนี้วัดแก่งคอยเดิมมีชื่อว่าวัดแร้งคอยครับ เพราะเคยเป็นที่อยู่ที่หากินของฝูงแร้ง ก่อนพัฒนาเป็นวัดที่งดงามเช่นปัจจุบัน โดยมีพระธาตุเจดีย์ศรีป่าสักและพระพุทธไสยญาณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัด เราไปชมการสืบสานธรรมะแนวใหม่ในตอนหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย